อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตัดเล็บเอาฤกษ์เอาชัยอยู่
อ่ะตัดเล็บมีเอาฤกษ์เอาชัยด้วยเคยได้ยินแต่ตัดผม
นั่นแหละ คุณรู้ไหมว่าการตัดเล็บเนี่ย โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่านะครับ มันมีฤกษ์มีชัย หรือจะตัดเล็บเพื่อได้ทุกโศกโรคภัยมันก็มีนะครับ อาจารย์โบราณอาจารย์ในอดีตเนี่ยได้สอนและก็บอกกล่าวว่า การตัดเล็บนั้นในแต่ละวันมีดังนี้นะครับ คนที่ตัดเล็บวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ จะไม่ดีครับศัตรูหมู่มารเยอะเหลือเกิน คนที่ตัดเล็บวันจันทร์นั้นดีมีโชคลาภอำนวยอวยพรนะครับ ร่ำรวยอวยพรอยู่เยอะนะครับ
ให้ของดีๆกับคนอื่นมาเยอะแล้วเคยให้ของดีๆกับตัวเองบ้างไหมอยากดวงเฮงอยากดวงดีมันต้องมีของดีๆติดตัวกันไว้นะอาจารย์ขอแนะนำเลยพกเหรียญหมูนำโชคมหาเฮงดีกว่าพกแล้วจะมีโชคลาภวาสนาดวงเฮงจากซวยมาเป็นรวยจากร้ายกลายเป็นดี
คนที่ตัดเล็บวันอังคารนั้นไม่ดีครับ ทรัพย์สินจะหดหาย คนที่ตัดเล็บวันพุธนั้นดีมากครับ มีความสุขสดชื่นแหม สบายสบายชิวๆเลยนะครับ คนที่ตัดเล็บวันพฤหัสไม่ดีครับ จะมีแต่ความทุกข์นะครับ คนที่ตัดเล็บวันศุกร์ดียิ่ง ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนนะครับ และสำหรับคนที่ตัดเล็บวันเสาร์นั้นไม่ดีเลย จะเจ็บไข้ได้ป่วย คุณตัดเล็บวันไหน ส่วนตัวผมเองนั้นชอบตัดเล็บทุกวันศุกร์ครับ อยากจะมีทรัพย์สินเงินทองเยอะๆนะครับ